กราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะฮะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ตัวใหม่ล่าสุดกันเลยทีเดียวสำหรับ MIG สองเจ็ดศูนย์ อี ตัวนี้เป็น MIG MAG นะครับสำหรับ Andeli MIG สองเจ็ดศูนย์ อี ใช้ CO2 ได้ FLUX core ได้ MIG ได้นะครับมี LIF TIG ด้วย MMA ด้วยนะครับอะไรจะครบและคุ้มค่าขนาดนี้นะฮะมาดูของแถมกันบ้างดีกว่า นะครับก็มีตัวเครื่องนะครับเจ้า MIG สองเจ็ดศูนย์ อี ของเรานะฮะหน้าตาน่ารักเชียวนะน่าใช้งานนะฮะวัสดุแข็งแรงทนทานนะครับนะครับมีถ้วยเซรามิกนะครับ ขนาด สิบ เอ็น ห้าสิบ เบอร์สี่จำนวน สิบ ชิ้นนะครับ มีเข็มขัดรัดท่อนะครับสองอัน หกเหลี่ยมหนึ่งตัว ปอกปลายปืนเชื่อม MIG นะครับสองอัน แล้วก็เป็นชุดข้อต่อ หนึ่งชุดนะครับ เป็น collet นะครับสำหรับ LIF TIG แล้วก็ MIG นะฮะ มีมาให้อย่างละห้าแล้วก็สิบนะครับ สายกราวน์หนึ่งชุดนะครับ FLux core ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ มิลนะครับ น้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่ง กล่อง ถัดมานะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นสายเชื่อม MMA นะครับหนึ่งชุด ความยาว สี่ เมตร สาย LIF TIG WP สิบเจ็ด V นะครับควบคุมแก๊สด้วยวาล์วนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วย หนึ่ง ชุดเหมือนกัน ความยาว สี่ เมตร สิบห้า เอ เค สาย MIG นะครับ ตัวนี้โอ้โหดูแข็งแรงทนทาน อยู่ใน packaging อย่างดีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ใช้ลวดได้ทั้ง หนึ่ง กิโลและ ห้า กิโลนะครับ ได้ทั้ง FLUX core แล้วก็ CO2 นะครับ ใช้ขนาดได้ทั้ง หนึ่งจุดศูนย์ และ ศูนย์จุดแปด มิล เออ ครบกันเลยทีเดียว ด้านหน้าตู้นะครับ ฝั่งซ้ายปรับโวลต์นะครับ ฝั่งขวาปรับ MIG นะฮะ อ่าหน้าจอใช้งานง่ายนะครับ มีไฟสถานะโชว์ชัดเจน ด้านล่างก็จะเป็นสาย switching นะครับ แล้วก็เป็นข้อต่อต่างๆ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกัน อ่า ตรงนี้เป็นช่องสำหรับใส่ลวดนะครับสำหรับ หนึ่งกิโลและ ห้ากิโล ด้านหลังจะเป็นพัดลมระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับ มีปุ่มสวิตช์เปิดปิด อ่า มีตัว เอ่อ connector สำหรับต่อแก๊สนะครับ CO2 ทีนี้มาดูด้านในกันบ้างนะครับ กดแล้วก็ดึงออกมา อ่า เหมือนประตูบ้านเมียน้อยนะฮะ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวใส่โลโลลวดนะฮะ วิธีถอด หมุนออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ลวดเข้าไป นะครับ ได้ทั้ง หนึ่งกิโลและ ห้ากิโล ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดศูนย์ มิล ตรงนี้เป็น roller นะครับสำหรับ feed ลวด กดล็อกแล้วก็ดึงออกมานะครับ ขนาดลวดต้องเปลี่ยนขนาด roller ด้วยนะครับ วิธีเปลี่ยนก็หมุนนะครับ ตัวล่างออกมา พลาสติกสีดำตรงนี้นะครับ หมุนลงมา เหมือนกับ MIG สองห้าศูนย์ เอ็ม อี นะครับ roller ลวดจะมีสองด้าน หนึ่งจุดศูนย์ มิลนะครับ พลิกมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด มิล ขึ้นอยู่กับความต้องการใช้งานของลูกค้า ต้องการใช้งาน ลวดขนาดเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะให้เหมาะสมกับชิ้นงานแล้วก็ความแข็งแรง มาดูตารางข้อมูลกันบ้าง ตัวนี้กระแสต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ MIG MAG ตัวนี้นะครับ เปิดตัวนะครับ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีปลายทางเพิ่ม สองร้อย บาทเหมือนเดิมนะฮะ รับประกันสินค้า สอง ปีมีปัญหาส่งเคลมได้นะครับ ไม่อยากซ่อมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ได้ด้วยนะครับ ตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับ ของแถมเยอะขนาดนี้ อุปกรณ์ครบและคุ้มค่าขนาดนี้ ต้องรีบจัดนะฮะ สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจ Andeli Thailand นะครับ หรือว่า Shopee Andeli Group Andeli Thailand Lazada Andeli Thailand นะครับ มีอุปกรณ์ accessory เยอะแยะมากมายนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกัน ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง